สวัสดีค่ะทุกคนค่ะน้องปิ่นเองค่ะ
ในรอบปี 67 เป็นยังไงบ้าง
ก็ เรียนเรียนเรียนแล้วก็เรียน ก็หนักกับการเรียน ใช่
เป็นยังไงบ้างเรียนจบยังใกล้
ใกล้แล้วค่ะใกล้จะปี 4แล้วอีกแค่3 เทอมก็จบแล้ว เย้
ปีสุดท้ายแล้วต้องทำอะไรนะฝึกงานหรืออะไรอย่างเงี้ยบ้างป่ะ
อ๋อใช่ค่ะเนี่ยเดี๋ยวหนูจะต้องใกล้ฝึกงานแล้วก็สุดท้ายตอนปี 4ก็คือมีส่งตีสิทธิ์ส่งจบ
<laughs> มีคนหยอกมีคนหยอก ลำบากไหมตอนนี้หรือว่าเกรดเฉลี่ยเราเกรดนิยมได้ไหม
อ๋อ
<laughs>
แต่ก็มีวิชาที่มันแบบหนักบ้างแล้วก็วิชาที่แบบก็ชิวๆ
นะ อ๋อเหมือนว่า
ก็ถือว่าผ่านมาได้แบบโอเคแหละ
เรียกว่าแบ่งงานแล้วก็
ใช่ก็คือแบ่งเวลาแบบทำงานกับเวลาเรียนได้แต่ประจวบเหมาะกับช่วงแบบปี2567ก็คือไม่ค่อยไม่ได้เหมือนไม่ได้มีงานพอดีหนูก็เลยแบบลงเต็มแม็ก8ตัวไปเลยก็เรียนก็คือเนี่ยก็ใกล้จะจบแล้วค่ะเพราะว่าลงไปเยอะแหละ
อืม อืมแล้วช่วงท้ายปีเขาดาวน์ไปพักผ่อนหรือยังไงไปไหนมาบ้าง
เออ อ๋อช่วงท้ายปีก่อนวันเขาดาวน์ช่วงคริสต์มาสก็มีไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้ค่ะไปจีนมาก็ถือว่าเออทำงานมาก็เลยแบบ
อ่า
ไปสร้างความสุขให้ตัวเองนิดนึงไปใช้ชีวิตไปใช้เงินเออหามาแล้วขอใช้นิดนึงอะไรแบบนี้ก็มีความสุขดีเหมือนแบบว่าเครียดจากเรื่องเรียนมาเราก็ได้ไปเที่ยวได้ช้อปปิ้งได้กินอะไรอย่างนี้
อืม เป็นไงเซี่ยงไฮ้ประเทศเซี่ยงไฮ้
โอ้โหดีมากดีจนหนูรู้สึกแบบหนูไปแล้วหนูอยากกลับไปอีกคือมันสามารถไปซ้ำได้เรื่อยๆเลยคือมันดีมากฟินมากแล้วไปตอนอากาศแบบอากาศ1 ถึง 5 องศาคือหน้าแบบผิวหน้าดีมากแต่พอกลับไทยปุ๊บแล้วผิวแห้งเลย งงมาก
หนาวมาก
อุ้ยแต่หนูฟินคือเหมือนแบบถ้าสมมติเราเตรียมพร้อมแบบเออมี Heattech มี เสื้อโค้ทมีนู่นนี่นั่นมันก็จะแบบเดินได้ชิวๆไม่แบบไม่เครียดว่าเอ้ยมันหนาวเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
นะแกคือเป็นเมืองที่เราไปก็คือแบบ เป็นที่เป็นแบบ background ฉากภาพยนตร์ อะไรอย่างงี้ด้วยไหม ที่เราไป
อ๋อหนูเห็นเขาบอกว่ามันมีจุดที่แบบว่ามีเขาถ่ายภาพยนตร์อยู่แต่ว่าหนูไม่ได้ไปตรงจุดนั้นหนูแบบเน้นแบบเออชมบรรยากาศเมืองไป
อ่า แต่เน้นช้อปปิ้ง
ใช่เออเน้นช้อปปิ้งใช่หมดเงินไปเยอะมาก
มีอะไรของถูกของอะไรแนะนำไหม ช้อปปิ้งที่นั่น นาฬิกา
โอ้ยไม่หนูไปช็อปพวกแบบว่าพวกมาสที่มาสหน้าอะไรแบบนี้ใช่แล้วก็พวกของแบบของพวงกุญแจตุ๊กตุ่นอะไรแบบนี้
กระเป๋า เออ
เออ
แล้วไงเราได้กลับมาแล้วเดี๋ยวตอนนี้ก็คือชาร์จพลังเต็มที่แล้ว
ใช่ก็ชาร์จพลังเต็มที่แล้วกลับมาก็เรียนอีกเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีทริปอีกเล็กๆค่ะ
อืม
มีทริปเรื่อย
แล้วผลงานช่อง7ที่เราจะได้ดูกัน
ของหนูยังไม่มีตอนนี้แต่คิดว่าเร็วๆนี้ก็น่าจะมีมาให้ทุกคนได้ติดตามรับชมกันค่ะ ทุกคนไปดูย้อนหลังรอยรักรอยบาปได้นะคะใน
อืม
Netflix แล้วก็ใน Bugaboo ก็คือไร้เดียงสาไปดูย้อนหลังได้ค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างที่ว่าวันนี้ได้มาร่วมงานในส่วนของการแจกปฏิทิน
อุ้ยวันนี้คือหนูมารอบที่3แล้วหนูก็รู้สึกว่าว้าวทุกรอบคือแฟนๆมาเยอะมากแล้วปีนี้ก็คือรู้สึกว่าเยอะเป็นพิเศษแล้วก็ตื่นเต้นเลยแล้วก็เขินเลยอะรู้สึกแบบเอ๊ะฉันจะต้องทำยังไงดีคือมันเขินไปเองเลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเขินแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะก็มีความสุขแบบแฟนๆมาต้อนรับเรากันแบบล้นหลามเลย
แต่ละที่ก็แตกต่างกันเล็กน้อยเนาะประมาณเซ็นทรัลเวิลด์มหาชัย แล้วก็มานี่
แต่ละที่ก็เหมือนอย่างมหาชัยก็จะเป็นแบบอย่างเราไปก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกเดินทางอะไรแบบนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์กับเวสเกตก็คนที่สะดวกเดินทางมาเขาก็แบบมากัน
โอเคสุดท้ายนี้ฝากอวยพรปีใหม่กัน
ค่ะก็สวัสดีปีใหม่นะคะ Happy New Year ค่ะขอให้แฟนๆทุกคนนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะแล้วก็ให้มีความสุขล้นๆตลอดปีเลยค่ะ
โอเคขอบคุณครับให้จบเร็วๆนะจ๊ะ
สาธุค่ะ